วิธีปักหมุดคลิปในช่อง TikTok ของเรานะคะสำหรับการปักหมุดคลิปก็จะเหมาะกับคลิปวิดีโอที่กำลังเป็นกระแสในช่องของเรานะคะ หรือว่าเป็นคลิปที่เราคิดว่าเรามีความชอบเป็นพิเศษก็สามารถปักหมุดได้เลยนะคะสำหรับขั้นตอนในการทำก็ขั้นตอนแรก เราต้องเข้ามาที่หน้าช่อง TikTok ของเรานะคะ จากนั้นมาก็ให้เราเลือกดูคลิปที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ปิ้วขอเลือกเป็นคลิปใช้ AI พากย์เสียงแบบไม่ต้องเสียเงินนะคะ จากนั้นมาเราก็ให้คลิกที่คลิปขึ้นมาหนึ่งครั้ง เราก็สังเกตเห็นว่าจะมี 3 จุดนะคะ ก็ให้เราแตะไปหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมา เราจะเห็นคำว่าปักหมุดนะฮะ จากนั้นก็ให้เราจิ้มไปหนึ่งครั้งนะฮะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็สังเกตว่าด้านบนจะมี alert แจ้งเตือนขึ้นมาเลยนะว่า ปักหมุดไว้ที่ด้านบนสุดของโปรไฟล์ของคุณแล้วสำหรับการปักหมุดในช่อง TikTok สูงสุดได้ถึง 3 คลิปเลยนะฮะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองทำตามได้เลยนะฮะ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็เมนบอก Pew ด้วยนะฮะ หรือว่ามีคำถามอะไรยังไงก็เมนถามได้เลยนะฮะ